สวัสดีครับ มาพบกับทินภัทร ฟาร์ม ราษีไศลอีกแล้วครับผม วันนี้มี 8 ตัว 8 สาวสวย อนาคตแม่พันธุ์อนาคตแม่บล็อกมาฝากอีกแล้วครับผม ใครที่กำลังมองหานะครับ ชุดตั้งฝูงตั้งคอก สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดครับ ยกชุด 8 ตัว 8 สาวสวย เปิดคะแนนเบาๆครับ ยกชุด 8 ตัว 8 สาวสวย เปิด 75,500 บาทครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 8 ตัว 8 สาวสวย เปิด 75,500 บาท สนใจติดต่อครับเบอร์โทร 0987921578 ทินภัทร ฟาร์ม ราษีไศลยินดีให้บริการทุกท่านทุกคนครับผม หรือเข้ามาชมตัวจริงก่อนได้นะครับ พิกัดบ้านหนองอึ่งตำบลหนองอึ่งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดครับผม สวยทุกตัวอนาคตแม่พันธุ์ บรามันลูกผสมทุกตัวครับผม ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สนใจโทรเลยนะครับ 0987921578 แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ 0987921578 ยินดีให้บริการครับผม ฝากติดตามทินภัทร ฟาร์ม ราษีไศลด้วยนะครับ สวัสดีครับ